ดอกนี้ โอ้ดูเอ้า
เหรอ ดอก
อ่า
โอ้ยจะมึงตุ่มไงมันจะนี่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่าฮักและกระเติงหาทุกท่านทุกคนครับ วันนี้เข้าป่าเข้าดอยหาเห็ดก่อแดงเห็ดทั่วไปเนาะ
จ้า จ้ามื้อนี้คือมารอริมทางเนาะ
ครับผม
สิเป็นจะได้ว่าฝนมันตกมันก็ยังมื่นอยู่
ครับผม
บรรยากาศข้างหลังคุณจ้ะ
ครับ ฟ้าครึ้มอยู่ครับฝนจะมาอยู่ครับเนาะ ครับ
จ้า
ไปเอาไปรุ่นไปชมกันเนาะ ป่าพุ่นครับไก่
พูดแหละจ้าปลาเจ้าน่าจะไปคุณนะ
ครับผม
ทุกเทื่อที่เขาไปเก็บเห็ดกอแดงเนาะ
ครับ ครับ
คือปลาพูนจ้ะ พูดนะงานทุกขอบ
ครับ
เอามอเตอร์ไซค์ไต่ไต่ดอยขึ้นไปเนาะจ้ะ
ครับ ต้องไปเจ้าเจ้าครับเนาะ
จ้า
กว่าจะถึงปลาเฮ็ดก็โอ้
นี่แหละนี่คือปลาเห็ดกอแดงอยู่นู่น
ครับพุ่นครับ ชมบรรยากาศ
มันจะมีทางลอตีนเขาเนาะจ้ะเนาะมอเตอร์ไซค์ไต่ไต่ขึ้นไปได้
ครับผม
โอ้
ครับ ไป
สุดลูกหูลูกตาคุณเลยจ้ะ
ครับไปรุ่นไปชมครับนี่จะหมานเฮ็ดอย่างครับเนาะก่อแดงจะได้เก็บก่อครับวันนี้
จ้า
ไปครับผม เอง
แดงสวยแดงงามมีดอกหนึ่งจ้ะนี่
อืม
นั่น เห็ดปวกตาบ
มีปวกตาบ <laughs> มันเจ๋งอย่างนี้
อันนี้ของแท้
ของแท้ ดอกไงแต่ออกดอกเดียวเนาะ
จ้ะแต่มันออกดอกเดียวเนาะเห็ดปวกตาบนี่
ครับ
โอ้มีสองดอกก่อนจ้ะนี่
โอ้นี่ก็
นั่น
สองดอกกันเนอ หมดมันสแนทปล่อยต้อยต้อยต้อย เต่งขันเนาะ
ตาจีแล้ว
สแนทสแนทมาให้เนอะ แดงแดงปลึงปลึงครับดอกบาน โอ้ บานเท่าปะเท่าเมื่อมาก่อนครับสแนท นี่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 โอ้
โอ
สาม้สี่ห้าหกดอกกันเนอะ
นั่น เจองูแล้ว
โอ้ นี่ครับ ดูสาม สี่ห้าหกกันเนอะ
นั่นน่ะเมื่อวานบาไส้บัวมาเมื่อวานนี่
บาน อืม บานงามอยู่
นั่นนั่น
นั่น <laughs> ปวกเรือบัตันปวกแล้ว
แม่งกินขาเพิ่นหมด
ครับ
โอ้
อืม ครับ ฝนตกบานเดียวเนาะ
จ้า
ดอกครับ รับไปไหม ทางสนัด โอ้ โอ้โหบานผมล่ะ โอ้ย ขอครับ บานงามเหมือนงามเนาะ โอ้คุณครับแดงปลึงครับ
แดงค่ะแดงจริงๆเลย
โอ้
โอ้ยรอสาวแน่เป่าชัยอยู่นี่จ้าบอกคนนะ
อืมโอ้ บานงามอยู่เนาะ
จ้า
ครับโอ้ครับนี่ครับ โอ้ อืมกี่ดอกซี
สี่ดอกหนึ่งสองสามสี่จ้ะ
ครับ ครับ
นู่นบ้านงามๆนี่ดอกจุ่มหน่อยฮะ
ครับ
เอาไว้ก่อนเนาะ
อืม ดอกนี้ขอถ่ายรูปกันเนาะ
โอ้ย
เอาดิครับ
จ้านี่เฮ้ยปาด
โอ้บานแข็ง พุ่นพุ่นพุ่น
ไปย่างที่ดิเสียบเนาะปิ่งหวานหวาน โอ้ย
อืม
ดอกไงดอกหนาดีคัก
โอ้ ฝนตกเนาะบานเว้ยนี่นะ
ดีจ้ะ บ้านเสมอกันหมดเนาะ
ครับ อืม ครับ ดอกนี้มันขนาด อืม
มีดอกหนึ่ง
ดอกใหญ่ๆ อืมจะไข่ดอกนี้ ขนาด ครับดอกครับ ดอก สองดอกบานครับ หล่มเนาะ ได้อยู่ครับ อืม บานงามอยู่ครับ ตูม ดอกครับ โอ้เจอเห็นมันผูมละ แต่ว่าแมลงเอาไปหนึ่งลำครับ ครับน้ำพริกขาเนาะ
จ้าอุ้ยแสบเนาะงอดงอดดิ กำลังแต่ได้กิน <laughs> ว่าใช่ว่าแสบ
เห็ดมันปูใหญ่ออกออกเนาะไปปลาใหญ่เนาะ
จ้า
ครับ
เดี๋ยวเราได้ขึ้นไปเมืองเนาะ
ครับ
ส่วนนี้มีกระดอกใหญ่กันเนี่ยนี่เนาะ เหลืองหมดเลยอันนี้
ครับ สแนทหันยังก็
โอ้ย
โอ้
นี่แหละจ้ะ
โอ้ออกไกลๆ
ดอกเดียวเนาะ
โอ
ดอกเดียว้พ่อ
ดู
โอ
ขาลำต้นบน้
ยโอ้
โอ้
นั่นจ้ะ
ขาบนดู
ใหญ่คัก
อืม
ดอกเดียวแกงอิ่มนะจ๊ะเนาะเต็มถ้วยเลยดินี่
ดู
เนี่ย งามอยู่นี่จ้ะโอ้ยปิ่งหอม
อืม เต็มจอเลย
หวานหวาน
ครับ
เต็มจอ
นี่ ครับ
อ๋อ
รวมครับ โอ้
โอ้ยคือคักขึ้นแน่เสียจ้ะมึง
อืมโอ
อ้าด้
โอ้
ใหญ่แห้ง
โอ้
แม่งอยากเล่มเนาะ
ครับ
มาดอกบ้านกับดอกจุ่มนี่
ครับเหมาะ
สองดอกแกงอิ่ม
ครับ
เต็มถ้วยบางใหญ่เลยจ้ะ
โอ้
แต่ละดอกเนาะ
ครับเหมาะขนาด
อันนี้เห็ดปวกไฟมันมันนี่เนาะ
ปวก ครับ
แดงจึงคือ เห็ดปวกแดงเห็ดปวกไฟ คือออกดอกเดียว
ออกเป็นหมูเนาะ เจอกับหมูสี่ห้าดอกเนาะ <laughs> นี่ดอกเดียวครับ อืม
สองดอกจ้าพ่อแม่
ครับ บานรอ บานหนึ่งดอกครับ อืม
จุ่มขายาว
ครับ อืม
ตุ่มไงมันจะ
ครับ
ห่างๆโฮมละดอกเนาะทางบนนี่
ครับ อืม
เปลี่ยนดอยแล้วเนาะ ดอกแรกแหงมันสิได้บ่ บ่ได้อยู่จ้ะ
ได้อยู่
งามเนาะ
ปลาเห็ด
อุ้ย
มันปูครับ
กำลังออกเนาะจ้ะ
ครับ อืม
อืมจ้ะ ดอกกำลังเสียบๆ ปอกไม้เฮาขืนว่ามึงเฮ็ดมันปูนี่เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
มาเมืองพี่มาเมืองพี่
ผมอยู่ไกลๆเนาะ
จ้า
โอ้
อุ้ยคือหมานแท้ อุ้ยบ่ใช่
นี่โอ
แต่มันน้อ้ยมันน้อยอยู่
กำลังนัวอยู่เนาะ
จ้านี่
ครับ
นี่
ครับ
นี่นี่มื้ออื่นนะคอย้มาเก็บเอาบ่
โอ ครับ
อืม
เก็บเอาดอกไงก่อนเนาะ
จ้า
นี่ครับโอ
อุ้ย้ อุ้ย
เป็นกอๆเลยครับ
กำลังเริ่มสิออกจ้า
ครับ
อุ้ย
อืม
มื้ออื่นเนี่ยระวังเหยียบเด้อบ่ใช่ดอกน้อยเต็มเลย
ครับ
ให้เพิ่นใหญ่ก่อนเนาะ
ครับ อืม
รับประกันความแซ่บด้วยจ้ะนี่
ครับ
กรอบกรุบกรุบ
ใส่อันหนึ่งกับพริกขาแต่ว่าแมลงก็ล้ำขนาด
ลองหมดแล้วเนาะ
ครับ
บ่ได้กินด้นละ อันนี้มันปูก้างเลยจ้ะ
ครับ
บ่แม่นมันปูใหญ่คืออันนั้นเนาะ
ครับ มันมีหลายชนิด <laughs> ชนิดกลาง ชนิดใหญ่ชนิดน้อยเนาะ อืม
ฝนตกใส่หลายสิเปื่อย
ครับ โอเคครับ
จุ่มเลยจ้ะ
เดี๋ยวเอา กระตาน้อยไว้ฝากไว้ตูบเนาะ
จ้ะ
ที่สวนครับ กระตาใหญ่มาสองแกน
บ่คิดว่าท่านนี่สิออกบ่เนาะนึกว่าแต่เป็นมันปูใหญ่ได้สิออกเนาะ
ครับ มันปูนี่ก็ขนาดกลางก็ พอดีเนาะ
จ้า แซ่บอยู่
ขาครับขาก็ล้ำ
จะบ่เหลืองแห้งจนแบบบ่เหลือง
ครับ
จะเหลืองอ่อนๆจ้ะอันนี้อุ้ยขานี่กรอบแห้งเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อเป็นหมู่ใหญ่เลยตอนนั้นเนาะ
อืม นี่ก่อนไงเนาะ
ใหญ่เนาะ
อืมปลากอแดง ครับ อืมครับ โอ้
บ้านงามเลยจ้ะขาว
พุ่นหัวเหยียบเนาะ
หัวเหยียบจุ่มเลยจ้ะมุนหมด
<laughs>
<laughs> นี่เหลือ
นี่หลอดอยู่ครับ
นี่รอด
อืมเหมาะ อืม
โอ้บานเป็นบาน นี่ดอกใหญ่เหรอเนาะ
ครับ อืม
ได้นำฝนสองมือวะ
ครับ อืม ครับ จี อืม อืม
อืมจี
ครับ
อาด สองดอกคนเดียวนี่
ครับ อืม อืม
โอ้ยฝนตก
มีกี่ดอก
ยังคือแตกๆแม่งกินเพิ่น
อืม ดอกนี้ โอ้ดู
<laughs>
เนาะ ครับ
โอ้
โอ้ อืม ปุ่นครับ
จุ่ม
<laughs>
จุ่มหน่อยพี่จะมีด้วยจุ่มนึง
อืม
โอ้ยขา
ดู
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเหมือน หน่อยเพาะขนาด อืม อืม นี่กระบาล
ก็บ้านนะจ๊ะเนาะ
เจาะขาลง
โอ้ย
ครับ อ่ะอีกหนึ่งดอกครับ ตัวงาม
ตุ่มงามๆเลยเนาะ
อืม
ตุ่มงาม
อืม
บานใหม่ๆเลย
ดอกใหญ่ อืมครับ บานเปอร์เพราะว่า <laughs> โอ
ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยขาวๆงามๆเลยจ้ะ
้ ดอกมันใหญ่
ทั้งบ้านทั้งตุ่ม
แต่ก็งามอยู่ครับ โอ้
โอ้ลองน้ำฝนไว้เลยนี่
มันก็จัดเหมาะ ดู โอ้
โอ
อืม้
ยสองดอกนี่ก็ใหญ่เนาะแดงดีจะว่าแต่มึง
โอ้ แดงแต่แดงว่ะ อืมโอ้
โอ้
ครับ
มันก็ใหญ่บ้านก็ใหญ่วะ
โอ
โอ้
้
ตกแอปเปิ้ล
โอ้ อืม ครับ
แดงเป็นแอปเปิ้ลเลยเนาะ
อืม อืม
บ้านหมดเลยจ้ะ
ครับ
ขึ้นมาบ่หอดเพิ่นเมื่อวานเนาะฝนมันตกคัก
ครับ
มื้อนี้ก็ยังตกคัก ตกเป็นช่วงๆมื้อนี้เนาะ เช้าบ่ตก
ได้
ดีแต่ได้หมดนะจ๊ะ
อืม
หันซ้ายหันขวาก่อนนะกลัวย่ำ
ครับ
กลัวเหยียบ
สีครับ
สีจัดลอดนี่
ครับ
เอาที่เอาที่
โอ้
นั่นอัน
นี่แมงเจาะ
แม่งเจาะจุดอันนี้ละจ้ะเนาะ
ครับ อืม
เดี๋ยว เจาะขาเพิ่นเหลือแต่ดอก ปุ่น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 
สี
อันนั้น อันนั้นกับแม่งกิน
ครับ
กินดีค่ะน้องแม่เอ้ย สองจุ่มจ้ะ
อืม
น้องแม่งดูกิน
อ๋ออืมสีก็มีบ้าน อืม
จีก็มีเนาะ
ครับ
บานก็มีโอ้ยนี่ถ้วย เป็นจานเลยจ้ะเนาะ
โอ้
งามค่ะ
อืม
โอ้ย <laughs> ขาบ่เหลือ เพราะนานี่แม่งคือกินเห็ดดีเลยจ้ะ
ครับ เดี๋ยวใส่ใบเนาะ
เหลือแต่ใบ เป็นจะได้ดอกนี่โอ้ยผุหมดละ
ไข่เจือเนาะ
เป็นเสือค่ะ
อืม อืม
ผมนี่ก็มีดอกหนึ่งนะจ๊ะ โอ้ อ๋อดอกบ้านบ้านใหม่ๆงามเลยเนาะ
ครับ
อ๋อมาทัน มันนี่ได้แต่แบบเป็นสาวหมดเนาะ
ครับ
เจอละอ่อนละ <laughs> เจอละอ่อนติดๆกันเลยเนาะ
อืม เอ๊ะดอกอะ
ละอ่อนสองดอกอยู่นี่
<laughs> อันนี้เจอแต่บานบาน
โอ้ย ดุนยังนะ
สมังเคิม
สมัยก็ พักมากเลย
มาแก้มันนุ่มหมอกเบาไซอะเนาะ
แกบ่นุ่มเหรอ ดอก
อ่า
โอ้ยจะมึงจุ่มเพิ่นเนาะ
นี่หมอกสาวแนทเนาะ
จุ่มมันงามนึงอ่ะ ปุอยู่อ่ะ
เกิดประจันกันเนาะ
จ้า มันก็สิเกิดคนละมือ
ดอกกระบานมันดอกกระตูมให้กระบานครับ
ได้บ่ละดอกเนี่ย
ได้บ่เนาะได้ละ
น้าดำฝน
สารภาพแต่ละดอกบาน้
เอ ย อ่ะตรงน้ำไม่พร้อมจ้ะนี่ เดือนนี้ต้องเอาปิ่งเนาะ
ครับ
ปิ่งหวานหวานหวานตอนนี้ปิ่งกิน อืมเอาดอกเดียว โอ้มีดครับ
ลูก
อ่าบกบกต้นนี่
ลูกมาบกลูกมาหมื่นเนาะ
แอปเปิล
รสชาติมันจะฝาดฝาดเนาะ
โอ้ยหน่วยไง บ่ทันลนอยู่เนาะฝุ่นดกคักจ้ะ
ครับ
ต้นนี้บ่ทันลนอยู่ ผมนี่มีสองดอก ดอกนี้ได้ไหมเนาะ แม่งกินจ้ะ อ๋อจุ่มจ้ะ
อืมครับจีจี
โอ้โฮมนี่กำลังออกแต่ไหนจ้ะเนี่ย เก็บมาตั้งหลายมือแล้วเนาะ ทางนี้กำลังออก
งาม
รอบสอง
เฮ้ยเฮ้ย กันเนาะ
เอาไหนเอาให้ก่อน
อืม อืม
โอ
อื้ ม โอ้
โอ้ย
ฮะ
หา หาเฮ็ดบ่ไม่ตื่น
ฮะเฮ็ด อืม นี่หักกันเนอะ
พี่
นี่
เอากันนี่กัน
นะ
ทั้งสี่ทั้งสี่เลย กำลังออกเนาะ
อืม
ผมนี่บ่เคยเป็นนี้เลยในดอกบานเลย อ้าวอันนี้เละโอ้
อืม
โห แอปเปิลไหมจ๊ะเนี่ยวาด
ครับ
มันแดงคือแอปเปิลเนาะ
อืม ปืนขอดไม้
อืมอันนี้บังฝนถือฝน
อยู่ห่ม
จ้ะ จำค้อนใหม่อันนี้ได้ปะเนาะ เก็บหมูหลายๆเอาหันนั่นเนาะ ยังออกเรื่อยๆอยู่เนาะ
ครับ
มันได้บ่ล่ะบ่ใส่คือจัง
ได้อยู่โอ้
บ่ได้แล้วเนาะ
เน่าหมดครับ
บ้านงามๆเนาะ
ครับ
เด็กบ่ใส่ไปเห็นบ่ อืม
ปุ่นบานรอ
มีบ้านเป็นจุ่มเลย
ครับ
อืมงาม โอ้เก็บไปเก็บมามันจะได้หาบอีกวะนี่
อืม
โอ้โห
ครับ
ขาแข็งแข็ง
อืม สองดอก
โอ้
โอ้
แมงกินอีกแล้วจ้ะ ได้อยู่เนาะ
ครับ อืม
โฮมนี่ก็ออกดีเนาะออก
ครับ
มาทุกมือมาตลอดได้ตลอดจ้ะ
อืม ปุดสนัด
คุณน่ะ โอ้ ไปเก็บทุกมือเนาะ
ครับ
ไปเก็บทุกครั้งที่มาวะ
ออกเรื่อยๆเดี๋ยวเอาไปหลายครับ
โห จ้ะ
ต้องไปหลายห่มเนาะ
เป็นรอยโฮมละมั่งมาเนี่ย โฮมละดอกสองดอก
ตรงนี้ฝนตกเนาะมีใครค้นเข้าป่าครับ มีกระเป๋าใส่สาวแนท <laughs> มุ่นมากัน
เป็นตาได้บ่ล่ะบ่ใช่
อืม เอาอ่ะได้ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ครับ
ขาโกนหมด
ครับ
แต่ว่าแม่งกัดดีเนาะ แม่กินหัวหมดนะจ๊ะ
อืมครับ จูมครับ โอ
โอ้
้
ยอันนี้ อันนี้จะได้จะนิ้ว้
โอ ดู
ปาดปาดปาด
ปาดโถ่
พีคตอนจบนะคะ
ทำหมูสังโค
เจอแกนใหญ่ขนาด
อืม
อืมจ้ะ โอ้เดี๋ยวหาบอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้
หาอยู่ครับเนาะ
ฝนก็ตกเนาะ
ฝนตกนะครับ
โอ้ย
ครับ พอได้จริงๆงามอยู่
จ้ะ
ครับ
นี่ เอาขึ้นรถเมื่อกันเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกฝนตก
ครับผม เดี๋ยวเราก็จะมัดเนาะมัด
จ้า
ที่จะแนบหนังนี่ครับ
<laughs> นี่เด็กอุ้ยดอกเห็ดนะจ้ะผลงานของเฮามื้อนี้มีทั้งตูมทั้งบ้าน
ครับผม
บ้านอยู่ข้างล่าง ทั้งตูมทั้งบ้านผสมกันล่ะเนาะ
บานงามครับวันนี้นะเนาะ
จ้า
บานงามงามอยู่
เก็บออกจากตาหน่อยเฮามื้อเช้ามาใส่ก็ได้
ยังไง
โอ้ ตูมเห็ดเนาะโอ้ยแดงนะ
อ่าครับ
หมานคักเนาะ
ครับหมานครับวันนี้สุดยอดครับ
แต่ว่า ถึงถึงสิได้โฮมละน้อยแต่ว่าก็ได้หลายอยู่เนาะ
ครับผม
ก็ยังพอมีให้เก็บอยู่จ้ะ
ให้เก็บเรื่อยๆครับ
อ่าอ่า
ครับผมครับสำหรับ
มาใส่
ที่วันนี้ขอลาพี่และน้องปิ๊กบ้านกันนะครับฝนตกเลยครับเนาะ
<laughs> จ้า
ปล่อยขับรถไปครับไก่ครับ ถ้าไปชมคลิปใหม่ๆวันต่อไปเนอะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทั้งเฟซทั้ง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์เนอะนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ค่อยๆขี่รถเมื่อเฮือนกันนะจ้าฝนตก
ครับผมครับ